ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ทวนกระแสข่าวเขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรมานำเสนอครับ ภูมิใจไทยเดินตามรอยไทยรักไทย รวบรวมบ้านใหญ่จับปลาในบ่อเพื่อน ใกล้เลือกตั้งใหม่ไม่กี่วันข้างหน้า เกิดปรากฏการณ์รวบรวมบ้านใหญ่จับปลาในบ่อเพื่อนนักการเมืองบ้านใหญ่และนักการเมืองหน้าใหม่ ย้ายพรรคกันให้พลาด เหมือนการเมืองไทยย้อนหลังไปกว่า ยี่สิบ ปี การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงจึงไม่ก้าวหน้าไปไหน สาเหตุใหญ่มาจากนักการเมืองขาใหญ่มัวแต่ย้ายพรรคเข้าหาอำนาจใหม่ อนุทินชาญวีรกูลซึ่งเริ่มต้นชีวิตการเมืองกับพรรคไทยรักไทยของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรผู้สร้างไทยรักไทย ให้ยิ่งใหญ่ด้วยการรวบรวมนักการเมืองบ้านใหญ่และรวมพรรคการเมือง ทำให้ชนะการเลือกตั้งครั้งแรกได้สสเข้าสภา สองร้อยสี่สิบแปด คน ซึ่งสามารถตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ นอกจากนั้นไทยรักไทยยังมีพรรคการเมืองในเครือข่ายที่ทำให้กลายเป็นเผด็จการสภา ซึ่งพรรคฝ่ายค้านไม่สามารถรวบรวมเสียงมากอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ เป็นเหตุให้รัฐบาลใช้เผด็จการรัฐสภาบริหารประเทศเหมือนเป็นบริษัทส่วนตัวได้ตามอำเภอใจ เป็นนิสัยถาวรของนักการเมืองบ้านใหญ่ ที่ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องของแต่ละกลุ่ม ที่ต้องการอุปถัมภ์ค้ำชูฐานเสียงในพื้นที่ตัวเองเป็นสำคัญ การรับเหมางานโครงสร้างพื้นฐานในท้องถิ่นหรือผลประโยชน์จากธุรกิจสีเทา ที่นักการเมืองบ้านใหญ่กลุ่มใครกลุ่มมันจัดสรรกันลงตัว ดังนั้นเมื่อนักการเมืองบ้านใหญ่มาร่วมรัฐบาล จึงไม่สามารถพัฒนาเศรษฐกิจมหภาคและโครงสร้างพื้นฐานทางสังคม ตลอดถึงปฏิรูปการศึกษาและไม่สามารถพัฒนาบุคลากรของชาติในภาพรวมได้ แกนนำรัฐบาลที่เป็นศูนย์รวมบ้านใหญ่จึงมักปรับย้ายข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เพื่อรองรับระบอบอุปถัมภ์ค้ำชู และต้องมีนโยบายประชานิยมเพื่อเอาใจ และเบี่ยงเบนความสนใจประชาชนจากการทุจริตทางนโยบาย ที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายนับล้านล้านบาทในห้วงเวลา ยี่สิบ กว่าปีก่อนหน้านี้ เนื่องจากการทุจริตทางนโยบายทำได้ง่ายในรัฐบาลรวมศูนย์นักการเมืองบ้านใหญ่ เป็นเหตุให้นักธุรกิจการเมืองทุนสามานข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตลอดถึงนักธุรกิจพ่อค้านายธนาคารถูกศาลตัดสินจำคุกหรือไม่ก็หนีไปต่างประเทศไม่น้อยกว่า สองร้อย คนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงวันนี้ ความเลวร้ายของทุจริตคอร์รัปชัน และใช้ข้าราชการเป็นเครื่องมือทางการเมือง ล้วนเป็นผลพวงจากการรวมกลุ่มของนักการเมืองบ้านใหญ่ ใช้อำนาจเผด็จการรัฐสภา แสวงหาผลประโยชน์ที่รัฐบาลไทยรักไทย รวบรวมพรรคและกลุ่มการเมืองต่างๆเข้ามาอยู่ในค่าย โดยพรรคที่เข้าร่วมหลังการเลือกตั้ง พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ส่วนหนึ่งคือพรรคชาติไทยและพรรคความหวังใหม่ นอกจากนี้ พรรคไทยรักไทยยังรวมสมาชิกจากพรรคชาติพัฒนาและพรรคเสรีธรรมไว้ในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นด้วย ไทยรักไทยเป็นพรรคแม่ พรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยครองความเป็นใหญ่ในแวดวงการเมืองมากกว่า ยี่สิบ ปี และตกต่ำที่สุดเกือบล่มสลายเมื่อนายกรัฐมนตรีคนที่ หก ของ ดี เอ็น เอ ไทยรักไทย นางสาวแพทองธารชินวัตร ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตลอดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ สิบเอ็ด วันต่อมา วันที่ เก้า กันยายน นายทักษิณชินวัตรผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยและผู้นำจิตวิญญาณรัฐบาลเพื่อไทย ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สั่งให้รับโทษจำคุกหนึ่งปีตามคำสั่งศาลก่อนหน้า พรรคเพื่อไทยจึงอยู่ภาวะตกต่ำเกือบล่มสลาย เมื่อต้นแบบศูนย์รวมบ้านใหญ่ล่มสลาย ก็เป็นโอกาสของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเฉพาะกาลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้สืบทอดแผนการรวมบ้านใหญ่และจับปลาในบ่อเพื่อน เป็นที่น่าสังเกตว่าการทำงานการเมืองแบบจับปลาในบ่อเพื่อนเพิ่งมีขึ้นในทศวรรษ สองพันห้าร้อยหกสิบ และรุนแรงขึ้นในปัจจุบัน พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นสถาบันทางการเมืองที่มีอายุยาวนานที่สุดในบรรดาพรรคการเมืองในประเทศไทย ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากทำงานการเมืองแบบจับปลาในบ่อเพื่อน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พรรคพลังประชารัฐของสามปดูดสสประชาธิปัตย์ไปกลุ่มใหญ่ ส่วนหนึ่งออกไปตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยที่อยู่ภายใต้ร่มเงาสามปและเมื่อสามปแตกคอกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลุงตู่ตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ สสประชาธิปัตย์ชุดใหญ่ไหลไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ อาศัยบารมีลุงตู่เข้าสภา และเมื่อลุงตู่ล้างมือทางการเมือง อดีตสสประชาธิปัตย์และสสประชาธิปัตย์ปัจจุบันหลายรายย้ายไปภูมิใจไทย จึงพูดได้ว่านายอนุทินนอกจากรับมรดกการรวบรวมบ้านใหญ่จากไทยรักไทยแล้วยังมีนวัตกรรมใหม่คือจับปลาในบ่อเพื่อน ตั้งแต่นายอนุทินรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หนึ่ง ตุลาคมถึงวันนี้ ข้าราชการระดับอธิบดีและผู้ว่าถูกโยกย้ายสลับตำแหน่งไปมาแล้วไม่น้อยกว่า แปดสิบ คน ซึ่งหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่า พรรคภูมิใจไทยย้ายล็อตใหญ่เพื่อรองรับการเลือกตั้งที่จะมาถึงในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรืออาจเร็วกว่านั้น เส้นทางการเมือง ยี่สิบเก้า ปีของอนุทินเริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เขารับตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีการต่างประเทศนายประจวบชัยสาร ต่อมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาลไทยรักไทย สมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี นายอนุทินเติบโตในพรรคไทยรักไทยตั้งแต่ก่อตั้งจนถูกยุบพรรค แน่นอนเขาต้องซึมซับแผนการรวบรวมนักการเมืองบ้านใหญ่ นักการเมืองขาใหญ่มาไว้ในพรรครัฐบาล จึงไม่แปลกใจที่นักการเมืองบ้านใหญ่ทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลางอีสาน ตะวันออก และภาคใต้ ไหลไปรวมที่พรรคภูมิใจไทย เพื่อเตรียมตัวเป็นรัฐบาลหลังเลือกตั้งมีนาคมนี้ ในอดีตปัญหาใหญ่ของประเทศไทย คือนักการเมืองบ้านใหญ่ร่วมกับรัฐบาลบริหารประเทศ โดยการทุจริตทางนโยบาย แต่ในปัจจุบันปัญหาร้ายแรงกว่า เมื่อมีข้อสงสัยว่านักการเมืองบ้านใหญ่และนักการเมืองขาใหญ่บางราย พัวพันกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ สแกมเมอร์ หรือคอลเซ็นเตอร์ บ่อนการพนันออนไลน์ แล้วฟอกเงินมาใช้ทางการเมือง นายรังสิมันต์โรม สสพรรคประชาชนอภิปรายในสภา และเรียกร้องให้นายอนุทินกำจัดนักการเมืองขาใหญ่ สงสัยพัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์ และฟอกเงินออกจากรัฐบาล อย่างไรก็ตาม พรรคส้มได้แต่อภิปรายกล่าวหา แต่ไม่กล้านำหลักฐานไปให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามกฎหมาย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี ที่เว้นวรรคการเมืองไปสามปี และหวนกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยความกังวลเรื่องเงินสีเทา สีดำจากสแกมเมอร์ นำเข้ามาฟอกใช้ทำลายการเมืองสุจริต โดยการซื้อเสียงเข้าสภา นายอภิสิทธิ์ใช้แคมเปญว่า การเมืองสุจริตเศรษฐกิจเติบโต โดยนำเอกสารหลักฐานยื่นให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตรวจสอบนักการเมืองที่มีชื่อปรากฏในกฎหมายต่อต้านปราบปรามสแกมเมอร์ของสหรัฐอเมริกา การตรวจสอบนักการเมืองขององค์กรอิสระ เช่น ปปช กกต และอัยการ มักใช้เวลาหลายคดีใช้เวลาหลายปี ในบางกรณีผู้ต้องหาตายไปแล้วยังสรุปสำนวนไม่ได้ บางรายกรณีใช้เวลาหลายสิบปีกว่าจะนำคนผิดมาลงโทษได้ กรณีนายอภิสิทธิ์ยื่นเรื่องให้ปปช.ตรวจสอบนักการเมืองสงสัยพัวพันสแกมเมอร์ ก็เช่นกัน คาดว่าหลังยุบสภาเลือกตั้งมีรัฐบาลใหม่ ปปช.ยังไม่สามารถสรุปสำนวนได้ว่า มีนักการเมืองพัวพันกับการฟอกเงินจากสแกมเมอร์หรือไม่ ความล่าช้าของหน่วยงานอิสระและกระบวนการยุติธรรมกลางน้ำต้นน้ำเป็นเหตุให้นักการเมืองสีเทาบ้านใหญ่ได้ใจ ตัวอย่างเช่น นักการเมืองใหญ่แห่งสมุทรปราการถูกดำเนินคดีหนีไปเปิดบ่อนในปอยเปต ลอยหน้าลอยตาอยู่ได้หลายสิบปี หรือบ้านใหญ่ภาคตะวันออกใกล้เสียชีวิตถึงโผล่ออกมามอบตัว ใช้สิทธิ์คนป่วยและผู้ชราไม่ต้องรับโทษในเรือนจำจนลาโลกนี้ไปอย่างผู้ยิ่งใหญ่ พรรคภูมิใจไทยรวบรวมบ้านใหญ่ขาใหญ่สีเทามาไว้ในค่าย ด้วยความมั่นใจว่าถึงอย่างไรก็ไม่ถูกดำเนินคดีระหว่างที่เป็นรัฐบาล นี่ไม่ใช่รัฐบาลใช้อิทธิพลแทรกแซงองค์กรอิสระ แต่มันเป็นธรรมชาติหรือนิสัยถาวรของกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำที่ทำงานล่าช้า นายกรัฐมนตรีเองและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย ก็ถูกฟ้องข้อหาฮั้วเลือกตั้งสว ซึ่งคดีอยู่ระหว่างการสอบสวนของกกต.และ ดี เอส ไอ แต่ก็มั่นใจได้ว่าเรื่องไม่ถึงศาลในรัฐบาลชุดนี้ที่อาจต่อเนื่องถึงรัฐบาลชุดหน้า จึงเป็นความรับผิดชอบของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าสิบสอง ล้านคน จะยอมให้นักการเมืองบ้านใหญ่ นักการเมืองขาใหญ่ ฉุดรั้งประเทศไทยให้เป็นคนป่วยแห่งเอเชียต่อไป หรือปลดแอกขาใหญ่ให้ประเทศไทยพัฒนาทั้งการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ